มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า หนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา เชิญลุงป้านาอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันสุรางค์ศรีสารและก็สีสันในโลกแห่งการอ่านเหมือนเช่นเคยในรายการ Book Variety นะคะ วันนี้ดิฉันก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งจากหนังสือและก็นิตยสารมาฝากค่ะ รับรองนะคะว่าได้ใจคนที่รักครอบครัว คนที่รักการท่องเที่ยว การทำงาน แล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย ซี เอ็ด Book Center ร้านหนังสือใกล้บ้านของนักอ่านทุกวัย
เริ่มต้นวันนี้นะคะดิฉันขอเอาใจคนที่รักการท่องเที่ยวค่ะ เพราะหลายคนก็บ่นนะคะว่าหน้าฝนแบบนี้ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดีค่ะ เพราะฝนเจ้ากรรมก็ให้บังเอิญเป็นอุปสรรคซะทุกทีนะคะ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าหน้าฝนแบบนี้ก็ยังมีทะเลหมอกสวยๆให้เราได้ชื่นชมค่ะ ถ้าไม่เชื่อก็มาเปิดนิตยสารทริปไปพร้อมๆกันเลยค่ะทริปฉบับนี้มีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ดอยสูง ซึ่งจะทำให้คุณได้สัมผัสไอเย็นของทะเลหมอกแบบใกล้ชิด คุณจะลืมไปเลยค่ะว่าชมทะเลหมอกต้องหน้าหนาวเท่านั้น เพราะหน้าฝนอย่างนี้ยังมีสิบทะเลหมอกสุดสวยมาท้าให้คุณไปสัมผัส ซึ่งภูเขาสูงทั้งสิบลูกในทริปนี้ล้วนมีชื่อเสียงและโดดเด่นในด้านความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และมีทัศนียภาพของทะเลหมอกที่งดงามที่สุดของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภูชี้ฟ้า ห้วยน้ำดัง ดอยผ้าห่มปกดอยหลวงเชียงดาว เขาค้อ ภูทับเบิก ดอยเสมอดาว ภูกระดึง ปีล็อก และแก่งกระจาน แต่อย่าลืมนะคะว่าจะเที่ยวดอยขึ้นภูชมทะเลหมอกสวยทั้งที จะให้สนุกเพลิดเพลิน คุณเองควรเตรียมข้อมูล เตรียมร่างกาย เตรียมอุปกรณ์การเดินทางให้พร้อมและเหมาะสมกับจุดหมายปลายทางด้วย และแน่นอนค่ะ ทริปฉบับนี้มีข้อมูลและสิ่งที่จะต้องเตรียมบอกไว้ครบ เพื่อให้การเที่ยวสุดยอดจุดชมทะเลหมอกของคุณ มีแต่ความประทับใจและคุ้มค่ากับการเดินทาง ใครคิดว่าหน้าฝนไม่น่าเที่ยวอ่านทริปฉบับนี้แล้ว รับรองต้องรีบจัดเป้กันแน่นอนค่ะหน้าฝนแบบนี้นะคะ นอกจากทะเลหมอกจะสวยแล้ว ภูเขาก็ยังเขียวชอุ่ม น้ำตกก็ยังชุ่มฉ่ำ ถ้ายังไงก็ลองหาโอกาสไปท้าลมฝนกันดูบ้างนะคะมาต่อกันที่นิตยสารอีกสักฉบับหนึ่งนะคะ Happening ค่ะ นิตยสารไลฟ์สไตล์รายเดือนนะคะ ที่ฉบับนี้เขาเกาะติดกระแสโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่อย่างรายการวีรชนคนถูกลืมค่ะ แล้วก็สูตรทำหนังให้ดังระเบิดของค่าย จี ที เอช ค่ะ เรื่องเด่นใน Happening ฉบับนี้เป็นเรื่องที่กำลังติดกระแสและได้รับความสนใจมากเรื่องหนึ่งในขณะนี้ค่ะ เพราะเป็นความแปลกใหม่ของแวดวงศิลปะบันเทิงไทย ซึ่งเป็นเรื่องราวการตามหาความดีและวีรชนที่มีชื่อโปรเจกต์ว่าวีรชนคนถูกลืม ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านผู้ที่มีความสำคัญในโปรเจกต์นี้ สาม คน สาม บทบาทแหม่มสุรสวดีเชื้อชาติผู้กำกับ ซึ่งร่วมสร้างรูปแบบรายการสารคดีประวัติศาสตร์เชิงวิพากษ์ที่ไม่เคยมีในเมืองไทยมาก่อน ผู้กำกับสาวบอกไว้ว่าเราทำเพื่อถ่ายทอดความคิดของคนดีคืนสู่สังคม แล้วเราก็มีความเชื่อว่า
โปรดจงจำไว้ว่า
คนดีอย่างขุนรองปลัดชูมีจริง
สิ่งที่พวกเราต้องเสียสละ
แล้วเราก็เชื่อว่าในชีวิตเราไม่ต้องรอฮีโร่เลย
มีแต่ชีวิตเท่านั้น ไม่ใช่น้ำตา
ไม่จำเป็นต้องรอใครขี่ม้าขาวมาช่วยเรา เราเป็นคนดีได้ เราช่วยตัวเองได้ส่วนสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิผู้รับบทขุนรองปลัดชู เปิดใจถึงการมารับบทนี้ว่าเกิดจากความหดหู่ใจกับการแย่งชิง การเอาชนะค้าคาน และการทำลายล้างกันของนักการเมืองไทย ซึ่งแตกต่างจากเรื่องของขุนรองที่เป็นคนธรรมดา แต่ถ้าเพื่อบ้านเมืองแล้วเขายอมเสียสละและยอมตายได้คนสุดท้ายเป็นผู้ที่มารับบทบาทเป็นผู้ดำเนินรายการช่วงเสวนา นั่นก็คือกนกรัฐวงศ์สกุล พิธีกรอารมณ์ดีผู้นี้กล่าวว่าเนื้อหาในเรื่องขุนรองปลัดชูเป็นเนื้อหาที่ดีมาก สอนคนในยุคปัจจุบันได้ เราก็ไม่อยากให้มันวูบไป อยากจะให้มันเป็นเหมือนฝนมาทีละสู้ ออกทีวีไปทีละตอน แล้วมาพูดคุยกัน สอนให้รู้และขุดหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในแต่ละตอนออกมาพลิกมาอ่านอีกเรื่องดูคน จี ที เอช ที่จะพาคุณเปิดสูตรการทำหนังให้ดังระเบิดของค่าย จี ที เอช ค่ายหนังแห่งนี้มีรูปแบบการทำงานหรือมีเคล็ดลับอย่างไรในการทำตลาดที่เอาคนดูได้อยู่หมัดแทบทุกครั้ง จนกลายเป็นค่ายหนังที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในขณะนี้ค่ะ จากนิตยสารนะคะมาอ่านหนังสือที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้บ้างค่ะ เริ่มจากเล่มนี้เลยนะคะ เอฟ คิว ฉลาดร่วมแบบครอบครัวค่ะ หนังสือที่จะเป็นหนทางสู่ความสำเร็จร่วมกันเพื่อความสมบูรณ์พูนสุขของครอบครัวค่ะ เอฟ คิว ฉลาดร่วมแบบครอบครัวผลงานของสุวรรณาโชคประจักษ์ชัด นักคิดรุ่นใหม่ที่จะมาเสนอมุมมองใหม่ๆในการมองชีวิตและครอบครัวด้วยการชี้ให้ชัดว่าครอบครัวดี ครอบครัวอบอุ่น หรือครอบครัวเข้มแข็งนั้นสร้างได้ ด้วยการสร้างความฉลาดที่จะเห็นคุณค่าพิเศษทั้งของแต่ละคน และของทุกคนเมื่อรวมกันเป็นครอบครัว ฉลาดที่จะวางเป้าหมายครอบครัวร่วมกัน มิใช่เพียงเพื่อเป้าหมายส่วนตัวของใครเพียงคนเดียวฉลาดที่จะให้และรับอย่างสมดุล ฉลาดในการบ่มเพาะ สืบต่อให้แก่คนรุ่นถัดไป ฉลาดที่จะจัดการเรื่องต่างๆอย่างเหมาะสม มีทางเลือก และสุดท้ายคือ ฉลาดในการตอบสนองความฝัน ความต้องการของกันและกันอย่างลงตัว โดยความฉลาดนี้สามารถเรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนาให้มียิ่งขึ้นได้ ด้วยการทำแบบฝึกหัดชีวิต สาม อย่างคือ ตั้งคำถามที่ถูกต้อง มีจินตภาพที่สร้างสรรค์ และทำกิจวัตรที่งดงามเนื้อหาทั้งหมดนี้เป็นการสังเคราะห์จากการทำงานให้คำปรึกษาของผู้เขียน ในฐานะครูฝึกเปลี่ยนชีวิต หรือ Life Coach ให้กับกลุ่มผู้นำ พ่อแม่และครู มาเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้และร่วมกันทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุด เพราะแม้แต่นักธุรกิจที่ร่ำรวยต่างก็บอกว่า การเป็นพ่อแม่ที่ประสบความสำเร็จนั้นมีคุณค่าและมีความหมายมากกว่าการเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากมายนัก ถ้าชีวิตครอบครัวมีความสุขนะคะ เราก็จะมีพลังมีแรงกายแรงใจที่จะทำงานหนักต่อไปค่ะ และถ้าใครอยากได้แรงบันดาลใจและก็เคล็ดลับในการทำงานนะคะ ก็ต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ บริหารธุรกิจสไตล์ยังบลัดนะคะ เป็นหนังสือที่รวบรวมบทสัมภาษณ์ของทายาทคลื่นลูกใหม่ธุรกิจเครื่องดื่มค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่มีประโยชน์สำหรับคนทำงานอย่างเราๆมากทีเดียวค่ะ ธุรกิจเครื่องดื่มเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าทางการตลาดมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทในปัจจุบัน ดังนั้นกลุ่มทายาทคลื่นลูกใหม่ธุรกิจเครื่องดื่มจึงเป็นที่สนใจของคนในแวดวงธุรกิจ และคนทำงานด้านการตลาดและการบริหาร ทั้งในเรื่องวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ที่แปลกใหม่และแหวกแนว รวมถึงตัวตนของแต่ละคนถนอมศักดิ์จิรายุสวัสดิ์ผู้เขียนบริหารธุรกิจสไตล์ยังบลัด จึงได้รวบรวมบทสัมภาษณ์ที่สะท้อนถึงตัวตน ยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ พร้อมทั้งเส้นทางการก้าวมาสู่การเป็นผู้บริหารของทั้งทายาทเบียร์ช้าง กระทิงแดง เป๊ปซี่ สิงห์ โค้ก เนสกาแฟ และทิปโก้ มาให้คุณได้ศึกษาและเก็บเกี่ยวเทคนิคการทำงานและการบริหารอย่างมืออาชีพค่ะ หนังสือเล่มสุดท้ายที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ เป็นคู่มือการใช้งานโปรแกรม Microsoft Office ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้คุณจัดการเอกสารได้อย่างมืออาชีพแบบง่ายๆนะคะ บนฟีเจอร์ใหม่ๆกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ อ่านสนุกใช้งานง่าย Word สองพันสิบ ฉบับสมบูรณ์นะคะ หนังสือคุณภาพอีกเล่มหนึ่งจากสำนักพิมพ์ ซี เอ็ด ค่ะ ทุกบททุกตอนจากทุกหน้าของหนังสืออ่านสนุกใช้งานง่าย Word สองพันสิบ ฉบับสมบูรณ์เล่มนี้ จะทำให้คุณใช้โปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ ในเวอร์ชันล่าสุด สร้างเอกสาร ประกาศ รายงาน วิทยานิพนธ์ จดหมายเวียน ป้ายผนึก หน้าซองจดหมายได้อย่างมืออาชีพแบบง่ายๆ ด้วยการแนะนำการใช้งานแบบ Step by Step เรียนรู้เวิร์กช็อปจริงเพื่อสร้างชิ้นงาน พร้อมตัวอย่างฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่จะช่วยพัฒนาต่อยอดการใช้งานให้คุณได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ในเล่มนี้เล่มเดียวค่ะ และนี่ก็คือหนังสือและก็นิตยสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วง Book Guide นะคะ แต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดของหนังสือน่าอ่านในวันนี้ค่ะ ช่วงหน้านะคะ ใครที่เลี้ยงปลาเลี้ยงเต่า หรือกำลังคิดจะเลี้ยงพลาดไม่ได้ค่ะ เพราะเรามีเรื่องราวสนุกๆจากหนังสือเล่มนี้มาฝากคุณผู้ชมค่ะ แฉปลานินทาเต่าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เชิญลุงป้านาอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า
โอกาส คำที่ทุกคนอ่านได้เหมือนกัน แต่มีไม่เท่ากัน คุณคือคนสำคัญที่จะร่วมสร้างโอกาสให้กับพวกเขาได้ วันนี้เงินเพียงหนึ่งบาทของคุณ เพิ่มคุณค่าได้กับโครงการเงินทอนเพื่อน้อง โครงการที่มุ่งระดมเงินบริจาคเพื่อจัดหาหนังสือและสื่อที่ดีเข้าสู่โรงเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศ ร่วมต่อเติมโอกาสที่ยั่งยืนให้กับเด็กไทยได้ที่ร้าน ซี เอ็ด Book Center ทุกสาขา ไม่มีการให้ใดที่ยั่งยืนกว่าการให้ปัญญา
เชิญเข้ามา เชิญลุงป้านาอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า
สัตวแพทย์ดังในแวดวงสัตว์น้ำจับปากกามาแฉน้องปลา นินทาน้องเต่า ด้วยเรื่องเล่ามากประสบการณ์ ได้ความรู้ สนุกทุกเรื่อง ครบรสทั้งโหด มัน ฮา นี่คือคำโปรยบนหน้าปกของหนังสือเล่มนี้นะคะ แฉปลานินทาเต่าค่ะ ซึ่งเมื่ออ่านคำโปรยแล้วเนี่ยทำให้ดิฉันรู้สึกอยากจะอ่านเนื้อหาด้านในนะคะ และพอได้อ่านเนื้อหาด้านในแล้วดิฉันก็สามารถตัดสินใจได้เลยค่ะว่า ควรจะนำมาแนะนำให้แฟนๆรายการ Book Variety ได้อ่านกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรนันทริกาฉันซื่อนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์น้ำและก็เป็นผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ เราไปฟังเรื่องเล่ามันๆในอารมณ์ผสมความรู้ไปกับอาจารย์กันนะคะ ในช่วง Book Focus ค่ะ คุณผู้ชมคะ การเลี้ยงสัตว์สำหรับบางคนนั้นถือได้ว่าเป็นงานอดิเรกค่ะ แต่กับบางคนก็เรียกว่ารักกันเหมือนสมาชิกในครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ แต่ความรักอย่างเดียวคงไม่พอค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะสัตว์ที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับพฤติกรรมของเขามากนัก อย่างปลาหรือเต่านะคะ วันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์น้ำค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำคณะสัตวแพทยศาสตร์นะคะ และอาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ รองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรนันทริกาชันซื่อนะคะผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะคุณผู้ชมแฉปลานินทาเต่าที่จะมาร่วมพูดคุยให้ความรู้ในการเลี้ยงดูสัตว์น้ำกับเราค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนถามคุณหมอก่อนเลยนะคะว่า งานงานหลักๆของคุณหมอตอนนี้เนี่ยทำอะไรบ้างคะ
สำหรับตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีงานหลักๆอยู่สามอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือเป็นงานสอนหนังสือนะคะเพราะว่าสอนอยู่ที่จุฬาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ได้รับเชิญไปสอนในมหาวิทยาลัยทั่วก็ทั่วประเทศนะคะในสาขา
อืม
สัตวแพทยศาสตร์เนี่ยนะคะเพราะว่าสัตว์น้ำเนี่ยมีคนเรียนน้อยนะคะคนเชี่ยวชาญยังกำลังสร้างตัวกันอยู่
ค่ะค่ะ อ๋อ อ๋อ
นะคะพวกคนที่วัยอาวุโสหน่อยก็ช่วงนี้ก็ช่วยเขาไปก่อนนะคะแล้วก็จะมีงานทางด้าน
อืมค่ะ
งานวิจัยนะคะที่ทำเป็นหลักเลย
อืม
โดยที่เราจะทำงานวิจัยทางด้านสัตว์น้ำสวยงามแล้วก็สัตว์น้ำเพื่อการอนุรักษ์เป็นหลักนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายที่ทำก็คืองานบริการค่ะงานบริการหมายถึงว่าเราก็รับไปรักษาสัตว์ทั้งสัตว์ที่มาจากธรรมชาติเช่นพวกโลมาเกยตื้นหรือว่า
ค่ะ อื ม อ๋อค่ะ
สัตว์ที่อยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นรับรักษาสัตว์ที่เจ้าของเนี่ยนำสัตว์เลี้ยงเอามาที่โรงพยาบาลนะคะเรามีโรงพยาบาลสัตว์น้ำอยู่ที่จุฬา
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อมีโรงพยาบาลสัตว์น้ำด้วย
ค่ะ ก็เป็นโรงพยาบาลปลา
อ๋อ
นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นปลาแล้วก็เต่าแต่บางครั้งก็จะมีกบมีจระเข้มีตะกั่วมีอะไรเข้ามาเป็นระยะระยะค่ะ
ค่ะ มี ปะปนผสมผสเข้ามา
ผสมมาค่ะก็
ค่ะ
รักษาได้ก็รักษารักษาไม่ได้ก็ อาจจะส่งไปทางโรงพยาบาลสัตว์เล็กทางด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีงานบริหารในฐานะผอ.ด้วย
ค่ะ
ถามถึงเรื่องหนังสือเล่มนี้ของคุณหมอบ้างค่ะเพราะอะไรคะคุณหมอถึงได้คิดอยากจะเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะแล้วเน้นไปที่ปลากับเต่าโดยเฉพาะอีกต่างหาก
ค่ะที่เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะเพราะว่า ตอนที่ทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะ
เราได้เจอ เคสต่างๆเยอะมากเลยแต่ว่าเราก็พบว่า สาเหตุของการเจ็บป่วยเนี่ยแม้ว่าจะต่างกันไปในแต่ละโรคนะคะแต่สิ่งที่เหมือนกันมากๆอย่างหนึ่งก็คือว่าความไม่เข้าใจของผู้เลี้ยงในเรื่องเกี่ยวกับวิธีการรักษาแล้วก็ดูแลสุขภาพของสัตว์นะคะเพราะฉะนั้นดีก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้มาเป็นการเล่าสู่กันฟังในเรื่องของประสบการณ์ว่าการดูแลสัตว์เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์น้ำซึ่งเป็นสัตว์ที่
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ
คนไม่คุ้นเคยนะคะเพราะเขาไม่ได้หายใจอาจจะหายใจเอาอากาศไปอย่างเรานะคะ
ค่ะ อืม
ก็เขาอยู่ในน้ำเนี่ย
ค่ะ
รวมทั้งเต่าด้วยเนี่ยนะคะมีเทคนิคอะไรบ้างที่ควรทำและไม่ควรทำนะคะเพื่อืจะให้สัตว์ที่เลี้ยงอยู่เนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ
อ ม ค่ะคุณหมอคะในหนังสือเล่มนี้คุณหมอเน้นย้ำมากค่ะในเรื่องของการรักสัตว์ แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะรักแบบผิดวิธีความรักแบบไหนคะที่ส่งผลเสียกับสัตว์เลี้ยง
ความรักที่รู้สึกว่ารักอยากจะให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากให้เขาเป็นนะคะที่จริงเนี่ยรักสัตว์นี่ก็เหมือนกับเหมือนกับเวลาเรามีแฟนหรือว่ามีคนที่เรารักเนี่ยนะคะถ้าวันไหนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้คนที่เรารักเนี่ยเขาเป็นดั่งใจเราเนี่ยเราจะมีแต่ความทุกข์เขาก็จะมีแต่ความทุกข์เหมือนกันนะคะเวลาเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็เหมือนกับเรามีคนในครอบครัวเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะคะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเนี่ยนะคะถ้าเราพยายามจะให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากจะให้เป็นเนี่ยนะคะเขาก็จะไม่มีความสุขและเราก็ไม่มีความสุขเพราะยังไงเขาก็เป็นไม่ได้
ค่ะ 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 อืม อืมค่ะ ค่ะ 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 อื ม ค่ะ การเข้าใจในธรรมชาติสัตว์เนี่ยมีอยู่สองส่วนด้วยกัน คือการกินแล้วก็การอยู่ สองสิ่งนี้มีความสำคัญยังไงคะคุณหมอ
ก็จริงๆเป็นสามัญสำนึกหลักธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
คนเนี่ยยังคุยกันเลยว่ากินดีอยู่ดี ก็เหมือนกันค่ะสัตว์ก็อยากจะกินดีอยู่ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าคำว่าดีเนี่ยคืออะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องให้คำจำกัดความอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าดีเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเยอะอย่างเดียวหรือว่าไม่ได้หมายถึงว่าชอบอย่างเดียวแต่ดีหมายถึงว่ากินแล้วอยู่แล้วสุขภาพก็จะต้องดีทั้งสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพร่างกาย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งส่งผลต่อกันอยู่แล้วนะคะเหมือนกันในคนค่ะ
อ๋อค่ะ
คือถ้าเขาเครียดมากเขาก็สุขภาพเสียเหมือนกัน
คุณหมอคะ คุณหมอเขียนเอาไว้ในเล่มเนี่ยนะคะ บอกว่ามีเจ้าของปลาหลายรายค่ะ ที่พอปลาป่วยแล้วก็เอามาปรึกษาคุณหมอนะคะ แต่พอรู้ราคา ซึ่งค่ารักษาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะคุณหมอ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเนี่ยนะคะ คนไข้ก็บอกเออเออเจ้าของเจ้าของปลาก็บอกว่าไม่รักษาแล้ว อย่างนี้ในฐานะที่เป็นคุณหมอ
เพราะปลาสามสิบค่ะ ตอนที่ซื้อมาปลาทองสามสิบบาทค่ะ
ค่ะ
พอเป็นห้าสิบเริ่มบวกลบคูณหารอุ้ยขาดทุนยี่สิบ
ก็เลยไม่
ก็ก็บอกว่าไม่รักษาอะไรเงี้ยนะคะก็
คุณหมอเจอเคสแบบนี้บ่อยไหมคะ
อันนี้เป็นมีมีมีหลายครั้งค่ะมีหลายครั้งแต่อาจจะไม่ใช่ห้าสิบเสมอไปบางครั้งมันก็เยอะกว่านั้น
อืม ค่ะ อย่างอย่างคนที่เขาเลี้ยงปลาตามบ้านเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีไฟ black light อยู่ในอยู่ในบ่ออยู่ในตู้อย่างเงี้ยค่ะ ไฟตรงนี้เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นจะมีโทษหรือเป็นประโยชน์อะไรกับปลาเขาไหมคะ
คือไฟเนี่ยค่ะมีหลายชนิดมากจะมีไฟชนิดที่แบบว่าส่องแล้วเพื่อให้เราเห็นปลาสวยงามใช่ไหมคะแล้วก็จะมีไฟจะมีแบบ
ค่ะ ค่ะ
daylight แบบให้แสง ยู วี ที่จะช่วยเรื่องสุขภาพมีหลายอย่างนะนี่เนี่ยอยู่ที่ประเด็นว่าข้อหนึ่งปลาต้องนอน
อืม ปลาต้องนอน
ปลานอนหลับเหมือนกันนะคะแม้ว่าจะไม่มีหนังตาหลับตามองไม่เห็นแต่กลางคืนนะคะเขาจะพักเขาจะนิ่งเลยนะคะแล้วก็ก็คือเป็นการพักผ่อนถ้าเราไม่ปิดไฟเลยปลาก็พักน้อยเหมือนเราค่ะนอนเปิดไฟกับนอนปิดไฟต่างกันนะคะ
ค่ะ ปลานอนหลับ เอ่อเขาก็พักผ่อนเหมือนกัน อ่า อืม อ๋อ อ๋อ
ก็จะมีความเครียดอยู่ส่วนหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้นะคะเนื่องจากมี
อื ม
black light หรือไอ้หลอด ยู วี นะคะมาเนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคได้นะคะในส่วนหนึ่งก็ฆ่าได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีเจ้าของ super clean นะคะท่านก็แบบว่าอยากสะอาดมากเลยนะคะเป็นปลาแบบ
ค่ะ
sterile นะคะ
อ่า
ก็ตั้งหลอดไว้เลยเพื่อจะให้ฆ่าเชื้อตลอดเวลา
ค่ะ
นะคะ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าตาเตอปลาเสียหมดเลยค่ะก็เหมือนเราค่ะลองเข้าไปในห้องที่มี
อ๋อ
black light นานๆบางทีในผับก็จะใช้นะคะลองเข้าไปเถอะสักพักจะปวดตา
ค่ะ อื
เพราะว่าเราไม่ได้ถูกออกแบบไว้ให้อยู่กับแสงแบบนี้นานๆนะคะ
ม อืม
แต่ว่าถ้าจะใช้
อืม
ไฟแบบนี้จริงๆเนี่ยขอให้นำมาบำบัดน้ำเนี่ยนอกตู้ค่ะ
ค่ะ
คือเอามาในบ่อบำบัดแล้วก็ใช้ ยู วี ไม่เป็นไรค่ะเปิดไปเลย
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะแต่ในที่ที่สัตว์อยู่เนี่ยอาจจะต้อง
อืม
ระวังไม่ใช้ค่ะ
อืมค่ะเอ่ออย่างที่คุณหมอบอกเอาไว้นะคะว่าบางคนก็นำเต่ามาเลี้ยง แล้วก็ไม่ได้รู้จักพฤติกรรมหรือธรรมชาติของมันดีพอก็อาจจะเผลอไผลไปทำอะไรที่แบบหวังดีโดยไม่แบบไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะเป็นอย่างนี้
หวังดีผิดวิธี
อะไรอย่างนั้นค่ะอย่างอย่างเรื่องปลิงเกาะหลังเต่าซึ่งคุณหมอเขียนเอาไว้ในเล่มนี้นะคะอยากให้คุณหมอช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าปลิงอะไรมันช่าง
เราไม่ได้เกาะหลังอะ
ไปเกาะหลังเต่า
มันเกาะอยู่ที่หาง
ค่ะ
เกาะคือเขา
ยังไงคะคนเจ้าของ
<laughs> เจ้าของเนี่ยนะคะเขาเขาไม่ทราบว่า
เป็นเด็กด้วยใช่ไหมคะ
เป็นค่ะเป็นนักนักเรียนมัธยมนะคะแต่เป็นคนน่ารักมากนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีความห่วงใยในตัวสัตว์มากก็สังเกตเอ๊ะมีปลิงตัวเริ่มเลยดูดเลือดแสดงแจ๋เลยค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่อยู่ที่หางเต่าเขาค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็พยายามจะหยิบออกก็ไม่ออกสะบัดก็เลยยกขึ้นมาแบบถึงขั้นนะคะยกปลิงขึ้นมาแล้วสะบัดนะคะ
โอ้โหตายแล้วแล้ว
ก็ก็ไม่ก็ไม่ออกก็เลยตัดสินใจกลัวว่าเต่าจะเป็นอะไรก็เอากรรไกรนี่ค่ะตัดชุบเข้าไปปรากฏว่าเขาก็คิดว่าปลิงเนี่ยดูดเลือดไปเต็มที่เลยเลือดก็สาดกระจุย
ค่ะ โอ้โห
นะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่า มันคือ อวัยวะเพศของเต่าตัวผู้ค่ะ
แล้ว
คือว่าปกติเนี่ย
โดยปกตินี่เราจะไม่เห็นมันใช่ไหมคะ
มันจะหดเข้าไปอยู่ข้างในหางจะไม่เห็นเลยค่ะเวลาเขาจะผสมพันธุ์เนี่ยค่ะมันถึงจะยื่นออกมาน้องเขาก็ตัดเลยค่ะ
ค่ะ ออกมา โอ้โห
เลือดกระฉูดเขาโอ้โหทุกคนเจ็บแทน
แล้วเต่า
คือตั้งแต่ตอนสะบัดเลยค่ะไม่ตายค่ะแต่ก็ออกมาแล้วหมอก็เย็บให้ตั้งแต่ตอนสะบัดแล้วค่ะแบบสยองมากเลยค่ะแล้วน้องเขาก็เลยตัดชึบไปแต่ทุกคนขนลุกหมดค่ะ
ตายไหมคะ โอ้โหมันก็ทน ทน ค่ะ ค่ะ อ๋อ พอตัดแล้วรู้ตัวยังไงคะว่าแบบเอ้ยไม่ได้การแล้วต้องพามาหาคุณหมอแล้ว
แล้วก็ คงเห็นเลือดออกเยอะค่ะเลือดออกเยอะเพราะว่าเลือดตรงนั้นมันเยอะมากแล้วยิ่งตอนจะผสมพันธุ์เนี่ยเลือดมันเยอะจริงๆค่ะเพราะว่าใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะก็จะมาหล่อเลี้ยงตรงนั้นเยอะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีดูแลทั้งปลาแล้วก็เต่ายังไงให้เขาให้เขามีความสุขโดย ธรรมชาติ
ก็คำถามนี้ก็คือคำตอบ คือโดยธรรมชาติค่ะโดยธรรมชาติก็หมายความว่าถ้าในธรรมชาติเนี่ยเขาเขา
โดยธรรมชาติอ๋อ
กินอาหารอะไรก็พยายามเลียนแบบธรรมชาติให้ได้นะคะ
ค่ะ
ความเป็นอยู่เช่นเวลาที่ สัตว์บางอย่างนะคะปลาบางชนิดเนี่ยชอบอยู่ในซอกนะคะซุกอยู่ตามซอกก็หาซอกให้เขาซุกนะคะอย่างในเต่าเนี่ยเราก็จะมีกระเป็นคล้ายๆเอากระถางต้นไม้มาตัดหน้าออกแต่มันคล้ายๆอีกลูค่ะแล้วก็เขาก็จะชอบเข้าไปมุดอยู่พวกนี้ทำให้ลดความเครียดได้ทั้งนั้นค่ะ
ค่ะอืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อื ม อ๋อค่ะค่ะสุดท้ายอยากให้คุณหมอแนะนำวิธีการเลี้ยงเต่าหรือปลานะคะว่าเลี้ยงยังไงจะไม่ไปทำร้ายเขาแบบไม่ตั้งใจ
ที่จริงเลี้ยงสัตว์พวกนี้ไม่ยากเลยนะคะ คือข้อหนึ่งเนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยมีความต้องการเรื่องของสารอาหารอย่างไรนะคะกินให้ครบหมู่เหมือนคนเราต้องกินอาหารครบหมู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ อา ค่ะค่ะ
ให้กินอาหารให้ครบหมู่นะคะ
ค่ะ
อยู่ในที่ที่มีความเครียดน้อยที่สุดหมายถึงว่าคุณภาพน้ำนะคะ
ค่ะ
คุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะให้เหมาะสมเต่าบางชนิดไปเลี้ยงในทรายก็จะกินทรายไม่ให้อาหารบนทรายก็จะกินทรายเข้าไปอาจจะเกิดปัญหาลำไส้อุดตันได้นะคะ
อืม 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 ค่ะ อื ม
อยู่ในพื้นซีเมนต์ก็ดูนะคะ ถ้าลื่นๆอย่างนี้นี่นะคะ
ค่ะ
ก็จะขาเสียหมดเลยค่ะเพราะว่าพอลื่นแล้วแฉลบนะคะ
อ๋อ
แล้วก็อย่างถ้าเกิดว่าอยู่ในที่ที่แฉะไปในสัตว์ที่มาจาก
อืม
ที่แห้งทะเลทรายนะคะ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะเกิดอาการปอดบวมื
อ ม
ตายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแหล่งกำเนิดแรกของเขานิดนึงนะคะว่าพื้นที่เป็นยังไง
ค่ะค่ะ
แล้วก็พยายามเลียนแบบให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าต้องมีที่พอในการออกกำลังกาย นะคะไม่ใช่แบบว่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกยูเทิร์นไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ
อยู่เธอไม่ได้ <laughs> ค่ะ
หรือว่าเต่าเนี่ยนะคะ เนื่องจากเขาชอบซุกกันอยู่เนี่ยบางคนเนี่ยนะคะ เท่าโต๊ะเนี่ยนะคะ เลี้ยงเป็นร้อยตัว นะคะ เพราะว่าเขาชอบซุกกันอยู่บอกโอ้ยเห็นที่พอเหลือตั้งแค่นี้แต่มันไม่ใช่ นะคะ เพราะว่าสิ่งขับถ่ายต่างๆเนี่ยก็จะต้องเป็นปัญหาต่อไปด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ ท้ายที่สุดก็คือว่าอย่าพยายาม เชื่อวิทยาศาสตร์มากไปนะคะให้สารเคมีนู่นนี่สารพัดใครบอกอะไรมานะคะ
อืม
ลองหมด
ค่ะ
นะคะเพื่อนนะคะไม่ใช่สัตว์ทดลองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมีแปลกๆค่ะต่อเอาเบ็ดมาลองตกปลาว่าอโรวาน่าจะกินเบ็ดหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ
มันก็แล้วก็ดึงดึงเสียหายมาก
ค่ะค่ะค่ะ
ดิฉันคิดว่าถ้าคิดจะเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ที่เราไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้เนี่ยนะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ ไม่จำเป็นจริงๆอย่าเลี้ยงดีกว่า นะคะเราไปเราไปสวนสัตว์เราไปศึกษาดูตามที่อื่นเอาให้แน่ใจก่อนค่ะว่านี่คือสัตว์ที่ฉันจะเลี้ยงแล้วเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าตามวัดต่างๆเนี่ยมีคนเอาเต่าไปปล่อยมากมาย
อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะทั้งเต่าที่เป็นเต่าเลี้ยงแล้วแบบอุ๊ยเต่าญี่ปุ่นเขาบอกว่าจะตัวแค่นี้ดันโตแค่นี้นะคะไม่มีที่เลี้ยงก็ไปปล่อยแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งเต่าเหล่านี้เป็นเต่าที่มาจากแปลกถิ่นนะคะเมื่อไปก็ทำให้ความสมดุลทางธรรมชาติของเราเสียหายนะคะ
ค่ะ อืม อืม
นอกจากจะเลี้ยงอย่างไรแล้วจะปล่อยอย่างไรเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง
อ๋อ
นะคะ ไม่ใช่นึกอยากจะปล่อยอะไรลงในธรรมชาติก็ไปปล่อยนะคะเท่ากับว่าท่านจะฆ่าที่เหลือ
ค่ะ
ฆ่าสัตว์ตัวอื่นๆที่ท่านไม่ได้ปล่อยโดยการรักษาชีวิตเขาเจ้าตัวล่าตัวนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ปัจจุบันแม่น้ำเจ้าพระยามี เต่าจระเข้นะคะ alligator snapping turtle นะคะอยู่หลายตัวนะคะมีปลาปิรันย่าเคยถูกปล่อยลงไป
อ๋อ โอ้โฮ
นะคะมีมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นซึ่งดิฉันเองคิดว่าเป็นความ รับผิดชอบนะคะของเราต่อสัตว์และต่อสังคม
อ๋อ อื
นะคะเพราะฉะนั้นจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้องเลี้ยงอย่างรับผิดชอบอย่างที่เริ่มต้นไว้นะคะรักอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องดูแลต้องเอาใจใส่และต้องรับผิดชอบด้วยค่ะ
ม ค่ะ ค่ะ อืม ครบรสทั้งโหดมันฮาอย่างที่หนังสือเล่มนี้ได้บอกเอาไว้เลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะการได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะนอกเหนือจากจะทำให้เข้าใจเต่าแล้วก็ปลามากขึ้นแล้วยังได้ร่วมทำบุญอีกด้วยนะคะเพราะรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะจะมอบให้กับศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อช่วยชีวิตเต่าและปลาป่วยอนาถาค่ะ วันนี้คุณผู้ชมก็คงจะอิ่มทั้งบุญแล้วก็อิ่มทั้งสมองกันไปแล้วนะคะและแน่นอนค่ะหนังสือที่เราจะมอบให้กับคุณผู้ชมในเสาร์นี้ก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะแฉปลานินทาเต่านะคะโดยเราจะใช้กติกาเหมือนเดิมค่ะคือเปิดสายครึ่งชั่วโมงหลังจบรายการแล้วนะคะจากนั้นก็ให้คุณผู้ชมโทรกันเข้ามาจึงจะสุ่มหาผู้ที่โชคดีสามท่านให้ได้รับหนังสือไปอ่านกันที่บ้านค่ะและวันนี้นะคะ Book Variety ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกับเรื่องราวดีๆจากหนังสือแบบนี้ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าค่ะวันนี้ปิดท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนาค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อเด็กตั้งคำถาม อย่าด่วนให้คำตอบไปเสียทุกครั้ง แต่ลองตอบกลับไปด้วยคำถามที่ชวนให้เด็กๆต้องคิดหาคำตอบ เพื่อให้เขาได้ฝึกทักษะการคิด และสนุกกับการใช้จินตนาการในการคิดสร้างสรรค์ไปบนเงื่อนไขหรือข้อจำกัดที่มีอยู่